สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ต้นแล้วก็นิสสันมาร์ชตัวนี้เป็นรถอีโคคาร์เลยนะคะ ข้อดีของรถคันนี้คือลูกค้าไปไหนมาไหนเนี่ยคนอื่นจอดรถเนี่ยไม่ได้เพราะรถเขาคันใหญ่ แต่ถ้าเป็นคันนี้นะคะ ลูกค้าหาที่จอดได้สบายๆไม่ต้องไปแย่งกับใครเขาเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ แล้วอยากจะให้ดูเลย ถ้าใครเป็นคนที่เชื่อในสายมูเตลูเหมือนพี่ต้นคนหนึ่งแหละ ดูเลยค่ะ เลขสวยๆทั้งนั้นเลย 99 96 ก็เลขดี 65 นี่ก็เลขทำมาหากินเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนี่รับรองว่ามีแต่รวยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,000 นะคะ เป็นรถปี 2011ขอโทษค่ะ 1,200 ซีซี นะคะ แล้วก็ เป็นรถปี 2011 ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 3,000 นิดๆเองสำหรับ คนที่อยากเรียกว่ายังไงอ่ะ เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเปียกฝนแล้วอันตรายเนี่ย คันนี้ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ อยากให้มองว่ามันปลอดภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อุปกรณ์คันนี้ที่แต่งมากับรถเนี่ยจะค่อนข้างครบแล้วนะคะ ในเรื่องของมีฟิล์ม มีกันสาด นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายใน อันนี้จะเป็นเบาะผ้า รบกวนตากล้องเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า เอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคันนี้แล้วทักพี่ต้นมาเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้นเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ แล้วก็มีกาบบันไดด้วย หน้าเป็นสีฟ้าก็จะช่วยในเรื่องของเวลาเราขึ้นรถ หรือว่าขนของเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เป็นรอย นะคะ ตรงชายรถมันก็จะไม่เป็นรอย ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย เห็นความกว้างไหมคะ อย่าคิดว่าคันเล็กแบบนี้แล้วนั่งไม่สบายนะคะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ต่อมาด้านหลัง นี่ค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเนี่ยก็สามารถวางของได้นะคะ พี่ต้นจะเน้นเลยว่าคันนี้ผ่อนสบายจริงๆ แค่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้ามีเงินเดือนประมาณ 7,000 ก็ซื้อได้แล้ว นะคะ เครดิตดีก็ดาวไป 9 บาทเลยนะคะ ด้านหลังมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วย นะอันนี้เราก็มีนะคะ นี่เลย อะไรเอ่ย อันนี้ก็คือไฟเบรก ที่สำคัญเลยนะคะ โอเค โดยภาพรวมแล้ว สวยจริงๆ คันนี้สวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าลูกค้าได้คันนี้ไปชื่อลูกค้าเป็นชื่อที่ 2 ในเล่มนะคะ เป็นรถมือเดียว สภาพดี หายากมากๆนะคะ รถปี 2011 และเป็นรถมือเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักทายพี่ต้นเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0946504441 นะคะ พี่ต้นยินดีให้คำปรึกษาและก็สอบถามข้อมูลแนะนำมาหรือหารถรุ่นไหนคันไหน เป็นรถ premium car หรือรุ่นอื่น ๆ ที่ลูกค้ามองหาอยู่ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งเก๋งทั้งกระบะเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ